สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังจะสมหวังเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังจะเป็นเรื่องที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 3 เหรียญ จะมีโชคลาภจากเพื่อนฝูง จากกัลยาณมิตร หรือมีการรวมกลุ่มทำอะไรบางอย่าง ที่จะมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะคะ อาจจะได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ทำงานกับทีมงานที่มีคุณภาพ มีแต่คนเก่ง ก็พลอยทำให้เราเก่งตามไปด้วย อาจจะได้ไอเดียได้ทักษะอะไรดีๆ มาปรับใช้กับการทำงานให้ดีมากขึ้นหรือไม่คุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ จากใครสักคนหนึ่งที่อยากจะ ทำให้คุณทำอะไรสักอย่างเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการลงทุนนะกับ คนรู้จักกับคนกับเพื่อนกับญาตินะคะ การลงทุนกับใครนั้นนะการทำธุรกิจร่วมหุ้นกับใครก็ต้องดูเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะนะก็อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะเรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องทำให้มันเป็นหลักฐานที่มันถูกต้องตามกฎหมาย จะได้ไม่โดนเอาเปรียบในอนาคตนะคะ อาจจะต้องนะระมัดระวังไปบ้าง ไพ่7เหรียญนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของเงินนะเรื่องของรายได้ที่จะมีเข้ามามากขึ้น สิ่งที่คุณ ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องของงานเรื่องของโปรเจกต์งานต่างๆ ที่มันสำเร็จนะพองานสำเร็จก็จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะนะก็เป็นดวงที่จะมีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้น ประตูแห่งโชคลาภได้เปิดรับคุณแล้วนะคะนะหยิบจับอะไรช่วงนี้ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด ก็วางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีด้วยนะอย่าเลิกนะคะ ไม่ใช่ว่าพอบอกว่าการเงินดีแล้วใช้จ่ายเงินเกินตัวนะมันก็จะทำให้มีปัญหาได้ เรายังคงต้อง มีวินัยในการใช้จ่ายเงินด้วยนะถ้าเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวก็อาจจะมีปัญหาได้นะเราก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดีนะคะเก็บออมเอาไว้บ้างนะเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะนะดวงการเงินค่อนข้างดีไพ่5ดาบนะคะการที่เราทำงานที่มันเป็นกลุ่มเป็นทีมมันอาจจะมีบ้างเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันความคิดเห็นไม่ตรงกันมีการโต้เถียงกันบ้างถ้าโต้เถียงกัน ในเรื่องของเนื้องานนะคะโต้เถียงกันด้วยเหตุและผลเนี่ยมันก็สามารถที่จะ หาจุดลงตัวหาข้อตกลงที่มันจะส่งผลดีร่วมกันนะคุยกันด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ก็จะทำให้การทำงานร่วมกันนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นรวมถึงตัวคุณด้วยนะคะต้องพยายามนะควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีนะบางทีมันกำลังมาดีมันกำลังจะสำเร็จนะมันกำลังเกิดสิ่งดีๆแต่พออารมณ์นะคะเพียงชั่ววูบที่มันอาจจะเผลอทำสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะกลายเป็นว่านะจากดีอาจจะกลายเป็นร้ายเลยก็ได้นะคะนะชีวิตมันจะไปในทิศทางไหนมันก็อยู่ที่อารมณ์ของเราด้วยนะถ้าเรากำลังรู้สึกว่าโกรธโมโหหงุดหงิดนะคะอย่าเผลอทำอะไรในตอนนั้นเพราะว่ามันจะทำให้เราขาดความรอบคอบแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะพอทำไปแล้วมันก็อาจจะยากที่จะแก้ไขให้มันเป็นเหมือนเดิมทางที่ดีก็ต้องพยายามควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีนะพยายามใจเย็นๆค่อยๆเรียกสตินะคะนะเมื่อใจเราเย็นแล้วนะหรือมีสติแล้วเราค่อยที่จะตัดสินใจทำสิ่งต่างๆก็จะทำให้สิ่งที่คุณทำมันส่งผลดีนะกับดวงชะตาของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ Page of Wands นะคะมีการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดีอาจจะเป็นเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาหากคุณอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ก็ลงมือทำเลยนะคะลุยเลยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆหรือเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนกำลังเรียนรู้นะคะ ฝึกฝนนะสิ่งต่างๆซึ่งความรู้หรือสิ่งที่คุณไปฝึกฝนสิ่งที่คุณไปพัฒนานะมันกำลังจะส่งผลดีก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานให้มันประสบความสำเร็จมากขึ้นหรือจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะนะถ้าเรามีความรู้ความสามารถในหลายๆด้านก็จะมีคนเล็งเห็นในความสามารถของเราพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสแล้วก็ความก้าวหน้าผลงานนะคะที่จะทำให้คุณโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นนะการบุกการลุยการต่อสู้ฝ่าฟันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีนะคะไพ่ Judgment นะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของโอกาสดีๆนะที่คุณรอคอยกำลังจะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณนะรอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่าง ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะนะชัดเจนเรื่องของความสัมพันธ์ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นอย่างที่คุณคิดไว้นะบางทีเราอาจจะไปแอบชอบแอบปลื้มใครสักคนหนึ่งแล้วเขาคนนั้นก็อาจจะเริ่มเปิดใจนะรับคุณเข้าไปอยู่ในหัวใจก็ได้นะคะหรือเราอาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้เรารู้แจ้งเห็นจริงมากขึ้นนะก็จะทำให้เราสามารถที่จะชัดเจนกับเป้าหมาย ชัดเจนกับสิ่งที่ทำนะคะ รอคอยคำตอบเรื่องงานก็จะได้งาน รอคอยคำตอบเรื่องเงินก็จะได้เงินนะได้รับข่าวดีจากคนไกล จากคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นก็ได้ หรือไม่มีเกณฑ์ได้เจอคนที่คุณอยากเจอ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะคะนะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน อาจจะด้วย บุพเพสันนิวาสนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่มันนำพาให้คุณได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณนะอาจจะเป็น รักแท้นะหรือคนที่จริงใจที่จะเข้ามาก็ได้นะก็เลยทำให้คนโสดชาวราศีมีน ก็ดูกระชุ่มกระชวยใจ มีความสดใสสดชื่นนะคะ จากชีวิตที่ดูเหงานะดูเศร้า ก็จะมีความสดใส มีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยเหมือนมีแสงสว่างหรือมีความหวังที่มันปรากฏขึ้นทำให้คุณกลับมามีความหวังอีกครั้ง กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะจากที่มีแต่ความโชคร้าย มันก็จะถูกพัดผ่านไป แล้วก็จะมีความสุขมีความสมหวังเข้ามาแทนที่ไพ่ King of Swords นะคะนะมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว หรือคุณจะไม่กลัว อะไรอีกแล้วก็ได้นะคะ อาจจะมีบางอย่างที่คุณเคยกลัวในอดีต แต่ตอนนี้เหมือนคุณก็ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ ก็จะทำให้คุณมีความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าไพ่ก็มีแอบเตือนด้วยว่าไพ่ใบนี้มันก็เป็นไพ่แห่งการจริงจัง หรือการทำอะไรที่มันจะสร้างความกดดันมากเกินไป เราก็ต้อง balance การใช้ชีวิตบ้างนะคะ ก็ต้องมีผ่อนปลนบ้างนะต้องยืดหยุ่นนะคะ จะจริงจังในทุกเรื่อง มันก็จะกลายเป็นว่าเราอาจจะสร้างความกดดันให้กับตัวเราเองทำให้เราทำผลงานออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ดังนั้นนะทำอะไรทำเต็มที่สุดความสามารถ เราอยู่ทางสายกลางไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ Page of Pentacles ก็จะมีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะดวงการเงินนี่สดใสมากๆนะคะมีทั้ง7เหรียญนะแล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะก็มีดวงที่ดีในเรื่องของการเงินนะทำอะไรช่วงนี้ก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองเพิ่มมากขึ้นนะคะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาแบบรัวๆ9ถ้วยนะคะความสบายอกสบายใจที่กำลังจะเกิดขึ้นนะสิ่งที่มันเป็นกังวลสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจมันกำลังจะหมดไปกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะหรือคุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากขึ้นก็ได้นะใครที่หวังอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะมีความสุขมากมายที่จะเข้ามาแบบรัวๆอาจจะเป็นความสุขที่คุณได้อยู่กับคนที่คุณรักนะเป็นความสุขจากความสำเร็จที่คุณได้เพียรพยายามทำมาอย่างยาวนานนะก็จะทำให้คุณมีความหวังกับชีวิตมีความหวังกับอนาคตมากขึ้นหรืออาจจะมีความหวังกับสิ่งที่ทำนะคะงานที่คุณทำนะโปรเจกต์งานหรืออาชีพที่คุณทำอยู่นะคะนะตอนแรกก็อาจจะมีความเหนื่อยมีความท้อแต่มีอะไรบางอย่างที่มันเป็นสัญญาณข่าวดีที่คุณอาจจะเพิ่มพลังใจเพิ่มความกระตือรือร้นนะทำให้ คว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้นะคะไพ่สตาร์นะชื่อเสียงนะคะแล้วก็ความสำเร็จความสมหวังที่จะเกิดขึ้นนะก็จะตอกย้ำไปอีกนะคะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณปรารถนารวมถึงชื่อเสียงนะคะการได้รับการยอมรับนะก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะเป็นความสัมพันธ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณอาจจะได้เจอเพื่อนนะหรือมิตรแท้จากการเดินทางก็ได้นะคะใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนอกจากจะไปคว้าความสำเร็จไปเปิดโลกใบใหม่นะมันก็จะทำให้คุณได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะคะได้เจอคนดีๆที่อาจจะมีเรื่องของ connection ดีๆต่อกันนะมีการพูดคุยเพื่อทำอะไรบางอย่างที่จะ สร้างเงินสร้างผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะก็จะสอดคล้องกับไพ่สามเหรียญนะคะที่จะมีโชคลาภจากการรวมกลุ่มจากการเข้าสังคมจากการรู้จักคนใหม่ๆหรือโชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปเจอสิ่งดีๆนะไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับคุณเป็นที่ที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีนะคะเหมือนคุณได้อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะในเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะสมหวังในเรื่องของการลงทุนลงทุนอะไรก็มีแนวโน้มจะได้รับผลกำไรที่ดีแต่ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีด้วยนะคะลงทุนในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราไม่เสี่ยงเกินไปแล้วก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เงินลงทุนสูง เราอาจจะลงทุนด้วยแรงนะคะนะด้วยความสามารถด้วยความรู้ของเราก็ได้ ซึ่งการลงทุนมันก็มีหลากหลายแบบนะลงทุนกับความรู้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าที่สุดนะคะ อยากเรียนอะไรเพิ่มนะช่วงนี้นะไปเรียนได้หมดเลยนะคะ เรียนเสริมเรียนเพิ่มเพื่อเติมเต็มความรู้ความสามารถ เรามีความรู้ในหลาย ๆ เรื่อง มันก็จะช่วยเปิดทางเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราอาจจะมีอาชีพที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ตามมาก็ได้นะก็ทำอะไรหลากหลายอย่าง ซึ่งความเหน็ดเหนื่อยนะความไม่ย่อท้อความใจสู้ ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนานะรวมถึงชื่อเสียง การได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูดการสื่อสารที่จะส่งผลดีคำพูดที่มันจะสร้างเสน่ห์พูดอะไรไปก็มีคนเชื่อถือมีคนยอมรับนะคะ ยิ่งถ้าเป็นอาชีพที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะขายสินค้าที่ต้องมีการสื่อสารมีการพูดคุยนะอาจจะไปดีลงานนะในที่ต่างๆนะคะนะไปติดต่อไปพบลูกค้าก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบรับที่ดีนะยิ่งถ้าเป็นเซลล์เป็นพนักงานขายเป็นนายหน้าสามารถปิดยอดขายได้นะได้ยอดตามเป้าด้วยนะคะ หรือถ้าคุณกำลังเจอปัญหาหรือสถานการณ์ที่มันดูคับขัน เราก็ใช้คำพูดนั่นแหละนะในการทำให้สถานการณ์จากที่ตึงเครียดอยู่มันค่อยๆผ่อนคลายค่อยๆดีขึ้น คือสามารถพลิกนะคะพลิกสถานการณ์จากร้ายนะกลายเป็นดีได้นะก็อยู่ที่คำพูดนะการสื่อสารของเรานั่นแหละ พยายามสื่อสารอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็ถูกต้องนะอย่าไปสื่อสารในทางที่มันไม่ดีอย่างเช่นไปพูดไม่จริง พูดว่าร้ายคนอื่นนะคะคำพูดนี่มันก็ส่งผลนะกับชีวิตของเรามาก พูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว แต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะส่งผลเสียนะสร้างความเดือดร้อนให้มาสู่ตัวเราได้ ก็ต้องระมัดระวังคิดให้ดีนะคะ คิดไต่ตองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือสื่อสารอะไรออกไปนะเพราะว่าคำพูดของเรานี่แหละที่มันจะสร้างความสำเร็จแล้วก็ทำให้คุณสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาได้นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ